ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ใครกล้ามาขวางข้า
สุดยอดไปเลย
อยากลองโดนการลงโทษ ที่มือไหมล่ะ
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
<laughs> สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
พลังงานซุปเปอร์
อยากลองโดนการลงโทษ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
จากชิปกระจาย
สุดยอดไปเลย พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
อีเลนน้อย รักหรือยัง อีเลนนำโชค
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ถ้วยสมบัติทอง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ อย่าตีฉันสุดตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่าไปเลย
จากชิปกระจาย ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย Perfect ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย